สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ทำไมทหารไม่คุมม็อบ นับถอยหลังประยุทธ์ อ่านเกมกองทัพ3ป.แม้สถานการณ์การเมืองจะร้อนระอุ ทั้งม็อบรายวันที่รุนแรง มีทั้งเผาและยิง รวมทั้งสงครามในโซเชียล เพื่อกดดันให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ลาออกแต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังนิ่ง เก็บตัวในทำเนียบรัฐบาล ประชุมผ่านระบบ VTC และเข้าถ้ำบ้านพักในทมร.1 รอ Work from Home ทำงานต่อไป โดยยังไม่มีทีท่าจะลาออกแม้จะถูกจับตามองว่าประยุทธ์จะทานทนได้อีกนานแค่ไหน ท่ามกลางการปล่อยกระแสข่าวลือว่าพลเอกประยุทธ์จะถอดใจในไม่ช้า แล้วจะลาออกเพื่อให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก พี่ใหญ่และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ รวมถึงการที่พลเอกประยุทธ์อาจจะถอดใจยาวโบกมือลาการเมืองไปพักผ่อนไม่ไปต่อในสมัยหน้าแล้วด้วยแต่พลเอกประวิตรยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ถอดใจต้องทำงานช่วยประชาชนแก้ปัญหาโควิดให้สำเร็จให้ได้ ไม่เคยคิดหวังจะเป็นนายกพลเอกประวิตรยืนยันแต่ทว่าในอนาคตในการเลือกตั้งสมัยหน้าไม่มีใครรู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจอย่างไรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่าจะไปต่อไหวไหมบิ๊กป้อมเปรยสั้นๆท่ามกลางกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่าพลเอกประวิตรเตรียมมองหาคนที่เหมาะสมจะมาเป็นนายกคนต่อไปหากพลเอกประยุทธ์ถอดใจถอยไปอยู่เบื้องหลังแต่ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงตอนนี้พลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องจัดวางขุมกำลังฐานอำนาจให้มั่นคงรองรับอนาคตหากตนเองไม่อยู่แต่ถึงอย่างไรพี่น้องสามป.ก็ยังไม่ไปไหนเพราะรู้ดีว่าถ้าจะถอยพลเอกประวิตรจะถอยทีหลังเพราะต้องจัดการพรรคพลังประชารัฐให้เข้มแข็งก่อนแล้วค่อยไปเป็นเงาอยู่เบื้องหลังยังไม่อาจปล่อยมือและต้องมั่นใจในทายาทที่เลือกโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่จะดูแลพรรคและคุมเกมการเมืองแทนจึงทำให้โผโยกย้ายทหารครั้งนี้พลเอกประยุทธ์ถูกจับตามองว่าจะจัดวางตัวขุนพลแบบไหนยึดตามผบ.เหล่าทัพเสนอหรือตามความเหมาะสมที่ตนเองเห็น การชุมนุมของกลุ่ม3นิ้วคาร์ม็อบช่วงครึ่งเดือนสิงหาคมมีการเปรียบเทียบภาพกับยุคพฤษภาธมิฬ 2535 ถึงภาพการปะทะและความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่หากดูเนื้อแท้แล้วนั้น เหตุการณ์ยังแตกต่างกันในยุคพฤษภาธมิฬ 2535 เป็นการเผชิญหน้าระหว่างทหารและผู้ชุมนุม แต่ในปัจจุบันเป็นการเผชิญหน้าระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุม ทำในรูปแบบการควบคุมต่างๆ ยังแตกต่างกัน ทั้ง3ป.บุรพาพยัคฆ์ล้วนเห็นเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ 2535 โดยในขณะนั้นบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นผู้การร.12 รอ.บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในขณะนั้นเป็นเสนาธิการร.21 รอ.รองผู้การร.21 รอ.ส่วนบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะนั้นเป็นผบ.ร.21 1002 รอ.จนทั้ง3ป.ขึ้นมาเป็นนายทหารในถิ่นบุรพาพยัคฆ์ช่วงยุคปี 35 ผ่านมาอีกราว10 กว่าปี ทั้ง3ป.ก็ขึ้นสู่ตำแหน่งหลักในกองทัพบกทบ.จนทั้ง3ป.ได้ขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการทหารบกผบ.ทบ.ทั้งหมด ซึ่งเป็นห้วงเวลาที่ทั้ง3ป.ต้องกรำศึกกับคนเสื้อแดงไปพร้อมกัน ในยุคปี 52-53 รัฐบาลอภิสิทธิ์ในขณะนั้นบิ๊กป้อมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บิ๊กป๊อกเป็นผบ.ทบ.ส่วนบิ๊กตู่อยู่ในตำแหน่ง5เสือทบ.ก่อนขึ้นเป็นผบ.ทบ.หลังเหตุการณ์พฤษภา 53 ยุติไปแล้ว สิ่งเหล่านี้สะท้อนก้าวย่างของพี่น้อง3ป.ที่ผ่านเหตุการณ์การเมืองไทยครั้งใหญ่ในห้วง 30 ปีมาตลอด นับจากพฤษภาธมิฬ 2535 ถึงรัฐประหาร 19 กันยายน 49 เหตุการณ์ปี 5253 จนสุดท้ายทั้ง3ป.ได้ขึ้นหลังเสือเองในเหตุการณ์รัฐประหาร 22 พฤษภาคม 57 ซึ่งทั้ง3ป.ก็เห็นบทเรียนในแต่ละยุคและถอดบทเรียนเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเสียของอีก ดังนั้นจากเหตุการณ์ชุมนุมขับไล่เครือข่ายประยุทธ์ระบอบ3ป.ช่วง1ปีที่ผ่านมาทำให้ทั้ง3ป.รู้ช่วงจังหวะและรู้วิธีรับมือ ซึ่งปัจจัยที่จะต้องระวังคือทหารและกองทัพทำให้3ป.หลีกเลี่ยงการนำกำลังทหารออกมาควบคุมสถานการณ์และบังคับใช้กฎหมายอยู่เพียงพรกฉุกเฉินเป็นหลักไม่ยกระดับเป็นพรบความมั่นคงหรือกฎอัยการศึกที่ใช้กำลังทหารแต่ยังคงใช้กำลังตำรวจเป็นหลักการใช้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินคดีผู้ชุมนุม ทว่าในปัจจุบันกองทัพกับรัฐบาลก็ไม่ได้เป็นเอกภาพหรือเนื้อเดียวกันเท่ากับยุคคสช.ด้วยปัจจัยดุลอำนาจในกองทัพที่เปลี่ยนไปหลังถูกปรับโครงสร้างธรรมเนียมต่างๆใหม่รวมทั้งผบ.เหล่าทัพยุคปัจจุบันมีระยะห่างกับรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเห็นได้ชัดเจนว่ากองทัพในปัจจุบันจะไม่ออกตัวแรงหรือออกหน้าให้รัฐบาลและทำงานตามหน้าที่เท่านั้น ซึ่งผบ.เหล่าทัพชุดปัจจุบันก็ไม่ได้โตมาจากสาย3ป.เช่นผบ.เหล่าทัพยุคก่อนหน้านี้ ดังนั้นโอกาสที่ทหารจะออกมาจึงเป็นไปได้ยาก เพราะเสียงจากฝั่งทหารก็มองว่าการเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง ไม่ใช่การทหาร นั่นคือการทำผ่านกลไกรัฐสภา และรัฐธรรมนูญ ซึ่งทั้ง3ป.และกองทัพต่างรู้ดีถึงบทเรียนในอดีต ผนวกกับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมที่ทะลุเพดานด้วยแล้วนั้น หากทหารออกมาทุกอย่างจะยิ่งแย่กว่าเดิม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ